วันนี้จะ ขี่ อันนี้ไปนะคะ วันนี้เราจะไปจ่ายตลาดเช้ากันใช่ไหม
ออกเดินทางจากPAMAhouse ลุย
แต่เราจะไปไหนกันก่อน
โอเค นะคะ มาค่ะร้านข้าวมันไก่อันนี้ก็คนเยอะเหมือนกัน แต่ว่าจารุวรรณจะคนเยอะกว่า ส่วนตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
โจ๊กด้วย
มีโจ๊กด้วยใช่ใช่ใช่ เราจะไปท่าใบเถาก่อนเลย ดีไหม
ได้ตามนั้น กำลังคิดว่าเราจะซื้อผลไม้ก่อนดีกว่า
แถวนี้จริงๆก็มี CP Fresh Mart เนาะแล้วก็มีบ้านนบที่ครั้งที่แล้วอยู่ในคลิปแล้วแต่ว่าข้างๆกันนี่เจ๊เพนลูกชิ้นปลาอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาขึ้นชื่อแถวนี้เหมือนกัน อร่อย คนเยอะ
คิดว่าผลไม้ก่อน
ผลไม้ก่อนเหรอ ค่อยกลับมาซื้อก็ได้นะ
มันไม่ร้อนดิ ไอ
วันนี้ตลาดนัดเต็มเลยนี่ขายมะพร้าว
ถ้าไปเผาจะไม่ร้อนนะ ยังเช้าอยู่
เฮ้ยวันนี้จารุวรรณยังไม่มีคิวนะคะ หรือสายแล้วอะ
เฮ้ยเหรอ
เพราะทุกทีเราเดินออกมาเช้ากว่านี้
เออ
บรรยากาศของ ข้างทางที่มีของขายมากมาย วันนี้ก็คือโจ๊กสามย่าน มีร้านข้าวเหนียวไก่ทอด ก็คนซื้อเยอะเหมือนกัน ร้านกาแฟก็เยอะแยะเลยค่ะ แบบอินทนิลหรือว่าครั้งที่แล้วก็เป็นแบบ ริมทางเนาะ บรรยากาศแถวหน้าวัดเสวต จะมีรถจอดซ้อนสองคันเลยเพราะว่า แต่ว่า คนมาตลาดกัน
ของต้นไทรวันนี้เปิดหลายร้านเลย
อืม
ร้านนี้เด็ดนะคะ คนเยอะโดยเฉพาะยิ่ง ตอนเย็นตอนกลางวันก๋วยเตี๋ยวเจ๊จูแล้วก็มีไอติมไข่แข็งด้วย ถัดกันมาอีกนิดเดียวก็เป็นขนมจีนไหหลำ เมนูเยอะมากค่ะ บุสุกี้นะคะ อันนี้เกาเหลา เครื่องจีก๋วยจั๊บน้ำใส มีส้มตำไก่ย่างด้วย บาลาด ร้านเรือโอชา อาหารตามสั่ง บัวลอยคลองสานนี่ก็เจ้าเก่าแก่เลยเคยอยู่ที่ท่าเรือคลองสาน ตอนนี้ท่าเรือไม่มีตลาดแล้วก็เลยออกมาอยู่ริมถนนนะคะก็มาซื้อง่ายขึ้นนะ ข้าวซอยในกะลา อาหารเหนือ อันนี้เป็นขาหมูกระทะ ขาหมูต้มถั่วกระทะทอง สั่งไปแล้วเหรอ
สั่งแล้ว
คิวเยอะไหมวันนี้ ปานกลางเนาะ อินเดียนฟู้ด ท่าฉลอม ซีฟู้ด มีขนมขายนะคะตอนเช้า อ้วนปอปลาน้ำเต้าหู้ ตรงนี้จัด ปาท่องโก๋ นมข้น ร้านนี้ค่ะ
ชาคูมีฟองนม
คาปูมีฟองนม แล้วก็มอคค่า <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ได้ไปหลายอย่างแล้วนะเช้านี้
ใช่มาตำแหน่งนี้ได้หลายอย่างเลย
ตอนนี้ก็ ยังมีพื้นที่คือยังมีมือว่าง
ไอติมไข่แข็งอันนี้ถือว่าเด็ดเนาะพี่จังเนาะ
ใช่
เออ มีจิ้มจุ่มกรุงเทพค่ะก็เป็นร้านที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี อูสุกี้นี่เอาจริงก็เลิศนะ คือแบบ ขายดีลูกค้าดีเลยออนไลน์ก็ขายได้เยอะเลยค่ะ นี่อันนี้เรามีห้างใหม่เล็กๆน่ารักน่ารักคูลๆตรงนี้นะคะชื่อกัมครอส มีหลายร้านเลย และเราก็กำลังจะถึงก๋วยเตี๋ยวเรือคนเยอะมากเลยค่ะ
ที่เด็ดที่เด็ด
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เด็ดนี่ตรงนี้จะมีร้านกาแฟนะชื่อ Coffee Plus นะคะเห็นไหม
ฝั่งตรงข้าม
สวยนะสวยนะแบบเป็นร้านเท่ๆเก๋ๆเลย แตงโม
ศึกษาเรื่องกาแฟคั่วบด
ตรงนี้
เองเลย
คนเยอะเลยค่ะนี่วัดเสวตตลาดเช้าแต่ตลาดเช้าในวัดเสวตมีทุกวันนะ ไม่ได้มีเฉพาะวันอาทิตย์ แต่ว่าวันอาทิตย์จะเยอะหน่อยแบบว่าจะมีคนมาอยู่ด้วยกันเยอะแยะ โอเคร้านแถวๆนี้
ที่เดินมันขี่รถแล้วเลยอาจจะต้อง
ไปอีกไปอีกอัน
จับทิศทางนิดนึง
เออตรงนี้แหละค่ะ โอเค ไปซื้อผลไม้กัน
ไปเลย พาไปหาที่จอดก่อน
เดี๋ยวนะ มีแตงโมไหมมี
แม่ฟอง
มีแตงโมไหมคะ
แตงโมมีจ้ายังไม่ได้ผ่าเลยลูกละ100
จะเอา มะละกอแตงโมแล้วก็ ส้มโอ ร้านประจำอันนี้ร้านประจำเฮ้
เห็ดเพาะมีนะจ๊ะเห็ดเพาะนะจ๊ะ ต้องชั่งมะละกอ
อ๋อโอเคได้จ้ะ
โอ้ยงามแต่
โอ
โอ้
งามคุณน่ะเฮ้ยสวยอีหลี
้ งามมากงามมาก
แดงสวยเลยนะ
<laughs>
ต้นปีเราอยู่ไหนแม่แดงไปเวทเลยไหม
เปลือกบางนะ
นี่เลยเนาะ อันนี้9ขีด35 35 6 500 150 บาท
จัดไปอีกแตงโม1ลูก
ต่อให้มีบลูก็หนักอยู่นะคะ
<laughs> ทุเรียนไปยังเนาะ
สถานีต่อไป
สถานีต่อไปทุเรียนถึงแล้ว ทุเรียน
ช่วยซื้อหน่อยเด้อ นอนไม่ได้ช่างไม่ใช่ช่างเนี่ย โอ้งามเหรอเรียน มาจากสวนอีกว่า
ส่งตัวแทนลงไปซื้อทุเรียนนะคะ เพราะตอนนี้บนรถ ต้องเฝ้าของเพียบ
<laughs> อันนี้สวนจากสวนไหนคะ สวนระยองนะคะ อร่อยมาก เม็ดน้อย เม็ดเล็ก <laughs> โอเค <laughs> ไหนพ่อค้าหน่อย
ด้านหน้ารถไม่ให้เห็นของ
<laughs> เรียบร้อย จัดไป
ทุเรียน
ทุเรียนค่ะ
อันนี้
<laughs> นะคะ
ก็ ทุกที่ที่เราจะจัดใส่ของลงไปได้นะคะ
เป็น ตอนนี้เป็นรถพุ่มพวงแล้วนะคะ <laughs> พร้อม ข้าวหวานครบ
เอาล่ะ ตอนนี้ครบแล้วเนาะ
ว่าครบแล้วค่ะ
เอาชัวร์นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันเพราะว่า
เรา checklist แล้วล่ะ
กลับไปจะมีคนตรวจนะคะ
ใช่
ถ้าครบเราก็จะเฉยๆหมายถึงว่าก็รอดไปรอดไป <laughs> แต่ถ้าไม่ครบ
มีเกลือมีเกลือทีนี้มันจะเป็นทั้งครบด้วยและถูกร้านด้วยหรือเปล่าเราต้องมาดูว่าคนตรวจจะรู้ไหมว่าเราซื้อมาจากร้านไหน
<laughs> โอ้โห มีหลายอย่างให้ตรวจนะ เพราะนั้นไปดูกันนะคะ เดี๋ยวจะ นำส่งของที่ซื้อมาวันนี้ สู่ปากและท้องเรา <laughs> กันค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นซอยเจริญนคร 53 PAMAhouse แล้วนะคะ เรากำลังจะถึง PAMAhouse แล้ว นี่เลย PAMAhouse ของเรา เอ๊ะ อีกครึ่งเก็บได้ไหม เขาบอกว่าต้อง wrap งั้น wrap ให้ได้ไหมอ่ะ wrap ได้ โอเค
สวยจริงสวยจริง
<laughs>
โอ้
คือครึ่งนั้นที่เขาให้มาอันแรกไม่มีเม็ดเลยเห็นไม่มีเม็ดเลย
โอ้
บอกให้ตรวจว่าครบไหม อันนี้มีเกินมาคือปลาท่องโกเกิน
โอ้
อันนี้
โห
มีกาแฟด้วย แล้วก็มีผ้าไปเถาเกาเหลา ระหว่าง
อืมอืม
รอน้ำเดือดเราจะลวกจิงจูฉ่าย
คนอะไรเขาของขึ้นชื่อคือสังขยา แต่ว่าไปสะดุดนมข้นแล้วก็ซื้อนมข้น
ดีไม่ซื้อขนมปังนมข้น เขาก็บอกกินนมถามเขากินนมข้นกับอะไร นมปังหรือปลาท่องโกเขาบอกได้หมด แล้วแต่ ก็เลยโอเคปลาท่องโกนมข้นเป็นไงคะ
อืมรส
<laughs>
ต้องเลิศอยู่แล้วคิดว่าทั้งโกกับนมข้นน่ะนมข้นน่ะกินมาในก็เลิศ